มาที่เรื่องของหนุ่มจาก JR กันบ้างดีกว่านะคะ ต้องบอกเลยว่าซีวานเนี่ยเขามีการ confirm แล้วว่าจะมีแฟนมิทติ้งนะคะทั่วประเทศต้องบอกว่าหลายประเทศเลยสิในเอเชียด้วยแต่ว่าจะมีลุ้นที่เมืองไทยหรือเปล่าติดตามได้ที่ข่าวนี้ค่ะ แฟนคลับสาวๆทั่วเอเชียของซีวานสมาชิกหนุ่มหน้าหวานแห่ง JR เตรียมตัวส่งเสียงกรี๊ดได้เลยนะคะ เพราะว่าล่าสุดนี้ทาง Star Empire Agency ของซีวานได้มีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการแล้ว ว่าจะมีการจัดงานแฟนมิทติ้งของซีวานแบบเดี่ยวๆในหลายประเทศทั่วเอเชีย โดยจะเริ่มต้นเดินสายแฟนมีตในช่วงต้นเดือนมีนาคมนี้ค่ะ ส่วนประเทศที่ซีวานจะเดินทางไปเพื่อพบกับแฟนคลับอย่างใกล้ชิดจะเริ่มต้นที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นวันที่ 7 มีนาคมนี้ หลังจากนั้นซีวานก็จะเดินทางไปพบกับแฟนคลับแดนมังกรที่เมืองเซี่ยงไฮ้ประเทศจีน
나는 잠의 테두리 같은 것 을 손가 락 끝으로 어렴 풋하게
ในวันที่ 15 มีนาคม ก่อนจะกลับมาร่วมงานแฟนมีตที่กรุงโซลเกาหลีใต้ในวันที่
그러나 나의 의식은 깨어있다.
21 มีนาคม
나는 잠 시
นอกจากนี้นะคะจะมีการเดินทางไปยังฮ่องกงกวางโจวก่อนที่จะปิดท้ายงาน
그러나 얇은 벽으로 나누 어진 옆방에서
Asia Solo Fan Meet ที่ประเทศไต้หวันในวันที่
그 의 식은 말똥말똥하게 깨 어
2 พฤษภาคมนี้ค่ะ
나 를 지 그시 보고 있다.
เอเจนซี่ของซีวานเผยว่าป๊อปไอดอลหนุ่มหน้าหวานขวัญใจสาวๆคนนี้ได้เตรียมของขวัญสุดพิเศษ
그리고 는 졸음이 일정한 간격을 두고 파도처럼 밀려오
เพื่อมอบให้กับแฟนคลับทุกคนในงานแน่นอน
세계가 소리도 없이 흘러 간다.
โดยซีวานได้ทำการซ้อมอะไรหลาย ๆ อย่าง เพื่อให้งาน solo fan meet ครั้งแรกของเขาเนี่ยออกมาดี และสร้างความประทับใจให้กับแฟน ๆ มากที่สุด ซึ่งซีวานจะโชว์การร้องเพลงเต้นรำและการพูดคุยอย่างเป็นกันเองกับแฟนคลับทุกคนที่มาร่วมงานอย่างดีที่สุดแน่นอนค่ะ งั้นเดี๋ยวรอดูรายชื่อประเทศอีกที เอ๊ะจะมีเมืองไทยไหมนะ
นั่นน่ะสิแต่หน้าละมุนมากเลยนะ
จริงถ้าไม่มีสงสัยต้องบินไปฮ่องกงใกล้ๆ
เมื่อกี้ดูแล้วแบบ ใช่ค่ะเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งค่ะช่วงหน้านะคะข่าวเด็ดตลอดทั้งวันรออยู่แล้วล่ะค่ะ
ค่ะ